ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ เครื่องยนต์เป็น สี่สิบห้า แรงม้านะครับอ่า นี่ครับเปิดโชว์เลยครับนี่ <laughs> เราพามาชม รอบๆคันกันนะครับ อ่าสภาพยางนะครับ ทางหน้ายางหลังเนาะอ่า ส่วนข้างหลังนะครับ อ่า ตัวรถคันนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ จุดที่นั่งคนขับนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องก็ยังฟิตอยู่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เร่งเครื่อง ก็ เสียงเพราะเหลือเกิน สภาพเดิมๆรถเดิมๆนะครับ ก็จะมี เหมือนลูกค้าเขาจะแต่ง ลูกค้าเก่าเขาน่าจะแต่งตัวคันเร่งใหม่นะครับเนี่ย ให้มันสั้นลงให้มันกระชับขึ้น อ่า สภาพยางนะครับ ข้างล่างก็ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวเรา มาดูทดลองขับกันนะครับว่า รถจะแรงแค่ไหนแล้วมันจะ สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ อ่าคันนี้นะครับ มาดูการทดลองขับกันนะครับ ใบดันหน้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของพานหลังนะครับ อ่าก็ระบบต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับยกขึ้นยกลง อ่า เราจะมาดูในส่วนของการขับขับขี่นะครับ อ่าอันนี้ก็ไล่จากเกียร์ต่ำนะครับ อ่านี่เปลี่ยนเป็นเกียร์สูงนะครับ ในตัวของ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพราะว่า มือหนึ่งนี่แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วครับ อ่าแต่มือสองเรามีครับอ่ามาเลือกชมเลือกดูกันได้ รถสภาพนี้นะครับ อ่าถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยู่ มาดูได้ครับมาทดลองขับได้ เดินหน้าถอยหลังก็ปกติครับ ในส่วนของปัญหาต่างๆนะครับที่ลูกค้าเจอแล้วแบบ อยากจะแก้ไข อยากจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับสามารถแจ้งได้ครับ แจ้งกับทางช่างได้เลยนะครับทางเซลล์ อ่าตรงนี้เรามี ทีมช่างคอยดูแลบริการอยู่นะครับคอยให้บริการอยู่ อ่า รถพร้อมใช้งานครับ ก็สำหรับตัว อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ตัวนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ สี่พันสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ราคาเงินสดนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ คันนี้ก็จะมีแถมใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนเนาะ แถมใบดันหน้าและผานพรวนแล้วก็มีบริการตรวจเช็คก่อนส่งนะครับจากทีมช่างที่ชำนาญนะครับ ร้านของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่แยกพนมวันเนาะ โคราชนะครับก็ลูกค้าผ่านไปผ่านมานะครับอยากจะแวะชมแวะดูหรือทดลองขับนะครับสามารถแวะมาได้เลยครับ ร้านเรา เปิดทุกวันเนาะก็ปิดแค่ วันอาทิตย์จริงๆวันอาทิตย์ ถ้าลูกค้ามาดูแล้วก็เปิดให้ได้นะครับ รถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลายสภาพเลยหลาย ราคามาเลือกชมได้ครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ